สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับป้าตานะคะ จากช่อง Tukata & Joe ชีวิตในอเมริกานะคะป้าตาครบ 1 เดือน 4 อาทิตย์แล้วนะคะ ในการกินคีโตคุณผู้ชมป้าตาก็เลยจะมาฉลองให้กับตัวเองนะคะป้าตาจะทำบราวนี่นะคะ เป็นสูตรคีโตงั้นไปดูวิธีการทำง่ายๆกันเลยค่ะสำหรับบราวนี่คีโตของป้าตาไปส่วนประกอบนะคะก็จะมีดาร์กช็อกโกแลต เนยค่ะ ไข่4ฟอง แล้วก็จะมีผงฟูนะคะเบกกิ้งพาวเดอร์มีกลิ่นวานิลา มีเกลือค่ะ แล้วก็มีถั่วตามชอบนะคะ อันนี้เป็นวอลนัทค่ะ พอดีอยากจะใส่ อันนี้เป็นคาราเมล ไม่ใช่บัตเตอร์สกอต เป็นช็อกโกแลต white chocolate นะคะ ก็จะมีอัลมอนด์ มีสารให้ความหวานค่ะ วันนี้ใช้อะโลลูส อย่างแรกเลยเราจะเอาดาร์กช็อกโกแลตกับเนยนะคะ ไปใส่ไมโครเวฟ ให้เขาละลายค่ะ ประมาณสัก 30-40 วินาทีค่ะ นี่ค่ะ ออกมาก็ เริ่มละลายแล้วเราก็จะคน ให้ ช็อกโกแลตละลาย ละลายดีแล้วเราพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาทำของเหลวกันนะคะ ก็จะมีไข่นะคะ4ฟอง จะเติม กลิ่นวานิลา กลิ่นวานิลา1ช้อนชา เกลือค่ะ วันนี้ใช้เกลือชมพูนะคะ สัก1/4ช้อนชา ผงฟู อันนี้ครึ่งช้อนชาก็จะใช้2ช้อน ก็จะเท่ากับ1ช้อนชา ตีให้เข้ากัน ใช้มือตีหรือใช้เครื่องตีก็ได้นะคะ ใส่น้ำตาลสารให้ความหวาน วันนี้ใช้อะโลลูสนะคะ ใส่แป้งอัลมอนด์ด้วยค่ะ จากนั้นเราจะนำช็อกโกแลตที่ละลายแล้วมาผสมรวมกับไข่นะคะ เป็นช็อกโกแลตที่เราละลายแล้วนะคะ ใส่ช็อกโกแลตผสมแล้วก็ คนส่วนผสมให้เข้ากัน คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันเลย หลังจากคนทุกอย่างเข้ากันดีลองแตะลิ้นดูนะคะว่าชอบความหวานมากน้อยประมาณไหน ถ้าชอบหวานมากก็เติมน้ำตาลสารให้ความหวานนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเทใส่พิมพ์กันค่ะ วันนี้มีถาดประมาณนี้นะคะ ก็ ใช้ 8x8 ถ้ามีนะคะ เราก็จะเท ส่วนผสม ใส่ลงในพิมพ์เลย หนึบหนับหนึบหนับจะต้องอร่อยแน่ๆเลย เกลี่ยนะคะ ให้ทั่วๆ วอร์มเตาอบไว้ที่ 320 องศาฟาเรนไฮต์หรือว่า ประมาณ 160 องศาเซลเซียสนะคะ พอดีที่อเมริกาใช้ฟาเรนไฮต์ เดี๋ยวเราจะมาโรยถั่วกัน ได้แบบนี้ก็ เคาะๆสักหน่อยนึง จากนั้นเราก็จะโรยถั่วตามชอบนะคะ จะเป็นวอลนัทหรือว่าจะเป็น ถั่วที่ชอบ ถ้าทานคีโตก็ใช้วอลนัท เดี๋ยววันนี้อยากจะใส่ช็อกโกแลตชิพแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็น butter หอมจังเลย เป็น white chocolate ใส่เข้าไปด้านบน เพราะวันนี้ใช้ช็อกโกแลต มีช็อกโกแลตแบบ 100% นี่ออกจากขมๆ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ โรย เพื่อ ความสะใจในการกินช็อกโกแลต นี่ หอมหอม หอมคาราเมล เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปอบกันค่ะ อบที่ประมาณสัก 25-30 นาทีนะคะ เข้าเตาอบแล้วค่ะ เดี๋ยวรอเวลาสุกนะคะ เสร็จแล้วบราวนี่ร้อนๆ หอมคาราเมลมากๆเลย เสร็จแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วก็เรามาตัดแบ่ง แล้วดูเนื้อด้านในกัน บราวนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ จะบอกว่า หอมมากๆเลยค่ะ ดูเนื้อ ต้องลอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะบราวนี่ของคุณป้า ก็เป็นบราวนี่ที่อร่อยคุณผู้ชมอร่อยมาก เหมือนบราวนี่ทั่วไปหนึบหนับหนึบหนับนะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่ดีต่อสุขภาพนะคะสำหรับคนทาน low carb ก็ทำสูตรนี้ได้ คนทานคีโตอยากลดน้ำหนักนะคะ อยากกินขนมก็ลองทำบราวนี่สูตรนี้ดูนะคะ อร่อย แล้วก็หนึบหนับหนึบหนับ เมื่อกี้ป้าตาลองกินไปแล้ว1ชิ้น อร่อยมากๆเลย ทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูเนาะ งั้นวันนี้ป้าตาก็ต้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปล้างถ้วยล้างชาม <laughs> เลอะเทอะครัวไปหมดเลยสำหรับการทำบราวนี่นะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้เป็นคลิปฉลอง ของป้าตานะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้ป้าตาต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ